สวัสดีครับ ต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่รายการความสุขประเทศไทย ตามที่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีได้แถลงต่อสภานิติบัญญัติแห่งชาติเมื่อวันที่ 12 กันยายน ปีพุทธศักราช 2557 มี 11 ด้านที่จะต้องเร่งในการปฏิรูปประเทศนะครับ ด้านที่ 4 เน้นไปที่เรื่องของการทนุบำรุง พระพุทธศาสนา ศิลปะและวัฒนธรรม รายละเอียดเนื้อหาของการแถลงต่อสภานิติบัญญัติแห่งชาติจะเป็นอย่างไรนั้น เราไปติดตามได้ในเทปบันทึกการแถลงนโยบายครับ
รัฐบาลจะนำในเรื่องของการนโยบายที่ 4 การศึกษาและการเรียนรู้อันนี้เป็นสำคัญนะครับการศึกษาคือสร้างคนสร้างชาติสร้างอนาคต นะการทำนุบำรุงศาสนา การเรียนรู้ ศิลปวัฒนธรรมนะครับรัฐบาลจะนำการศึกษาศาสนาศิลปวัฒนธรรมความภาคภูมิใจในประวัติศาสตร์ความเป็นไทยมาใช้การสร้างสังคมให้เข้มแข็งอย่างมีคุณภาพ และมีทั้งคุณธรรมและจริยธรรมควบคู่กันไปด้วยการปฏิรูปการศึกษาโครงสร้างขนาดใหญ่อยู่ในการปฏิรูปของสภาปฏิรูปนะครับในส่วนของนี้ก็จะทำยังไงให้มันเกิดประสิทธิภาพประสิทธิผลในโครงสร้างเดิมที่มีอยู่นะครับทั้งบุคลากรครูทั้งระบบการศึกษาหลักสูตรนักเรียนก็จะต้องฟังความเห็นจากผู้ปกครองด้วยนะครับที่เขาบ่นมาว่าเรื่องโน้นเรื่องนี้ค่าใช้จ่ายสูงตำราแพงตำราใช้ไม่ได้ส่งน้องไม่ได้ไอ้ทำนองนี้นะผมว่าปัญหานี้ต้องลดลงนะครับการเรียนพิเศษผมไม่ได้ไปขัดขวางการเรียนพิเศษวันนี้ต้องขึ้นทะเบียนกันเรียบร้อยหรือยังจดทะเบียนกันหมดไหมมาตรฐานว่ายังไงมหาวิทยาลัยต่างๆเนี่ยบางมหาวิทยาลัยจบมาแล้วเขาไม่รับทำงานผมก็ไม่เข้าใจอยู่ได้ไงมหาวิทยาลัยเหล่านี้ก็ ไปหยุดชะลอ ทบทวนตรวจสอบ ให้เขาปรับปรุงใหม่นะแล้วถึงจะทำได้เปิดได้เด็กเสียเวลานะเพราะฉะนั้นต้องไปแก้นะครับลงรายละเอียดให้มากขึ้น เพราะฉะนั้นเราให้ความสำคัญทางการศึกษาในระบบก็คือในระบบของรัฐเนี่ยนะครับต้องเรียนปไหนมไหนอุดมศึกษาอะไรก็ว่า นอกโรงเรียนกศน วันนี้ทหารที่เข้ามาเป็นพลทหารเนี่ย2 ปีเนี่ยเราก็ทั้งฝึกทั้งหัดทั้งไปชายแดนแต่เราให้เขาเรียนกศน เพราะฉะนั้นทหารที่เข้ามานั้นจะต้องมีตัวชี้วัดว่าจบกศนเท่าไหร่จากจบป .5 ไปเป็นมศ 1อย่างน้อยก็2 ปีต้องเรียนให้เพิ่มขึ้นนะครับอันนี้เป็นสิ่งที่ทหารพยายามทำอยู่แล้วเพราะฉะนั้นอยากให้ทุกกระทรวงทบวงกรมเนี่ยช่วยเร่งรัดเรื่องงานกศนกระทรวงศึกษาไปดูที่เปิดเยอะๆการศึกษาเรียนให้เขามาต่อได้บางคนก็ออกไปช่วยพ่อแม่นะครับป .1 ป .2 อยากจะเรียนหนังสือไปไม่ได้ไม่รู้จะไปทำยังไงก็ไปเรียนกศนดีครับแล้วก็ไปเทียบมาแล้วก็เข้าไปเรียนต่อนะเมื่อมีโอกาสเมื่อมีเงินทองมากขึ้นเขาอาจจะต้องไปหาเงินในระยะแรกนะครับ เดี๋ยวขอพักเดี๋ยว นะครับเพราะฉะนั้นก็คงจะต้องพัฒนาคุณภาพคนไทยให้สามารถเรียนรู้พัฒนาตนเองโดยความคิดของเขาเองนะครับสติปัญญาของเขาด้วยเราก็เสริมให้เขา ฟังความปัญหาของเขานะให้ทุกคนนั่นใฝ่รู้นะครับรวมทั้งไปถึงการศึกษาตามอัธยาศัยด้วยบางคนเขาก็ไม่อยากจะ มีใช่ไหมศึกษาตามอัธยาศัยเนี่ย เรียนที่บ้านเรียนที่ไหนแต่มันจะมีพื้นฐานมีมาตรการกำหนดอย่างไรที่เขาจะได้รับการยอมรับนะครับต้องไปหาตรงนั้น และให้มีการพัฒนา คนทุกช่วงวัยมีศีลธรรมนะครับ ส่งเสริมการเรียนรู้ตลอดชีวิตสิ่งสำคัญก็คืออ่านหนังสือ นะไม่ได้เรียนสูงขึ้น ไม่มีโอกาสก็อ่านหนังสือมากๆหนังสือเนี่ยเป็นสิ่งที่ช่วยเราได้มากในการเพิ่มความรู้เพิ่มความคิดเพิ่มวิสัยทัศน์เพิ่มแนวคิดจัดระเบียบตัวเองหนังสือก็ไม่อ่านทีวีก็ไม่ดูดูแต่ ละคร แล้วมันจะเกิดอะไรขึ้นมาได้วันหน้าก็ไม่อยากเป็นนางเอกอยากเป็นใคร คุณชาย ในทีวี อยากเป็นนางเอกมาแล้วตกหลุมรักกันในทำนองเนี้ยแล้วก็ ร่ำรวยมีแค่เนี้ย นะวันนี้กำลังเดี๋ยวสร้างหนังอยู่ นะสร้างเดี๋ยวกระทรวงอะไรล่ะพัฒนามั้งสังคมมนุษย์สร้างหนังหน่อยสร้างแบบ Lost in Bangkok อ่ะ พาคนมาเที่ยวประเทศไทยรักกันชอบกัน ในระหว่างท่องเที่ยวเราเจอกันเนี่ย วันนั้นสมัครไปเยอะแล้วตอนนี้ได้นางเอกมาแล้วเหลือพ่อพระเอกลุงเลิงในเนี้ยสมัครมาด้วยนะ ไปสมัครที่กระทรวงพัฒนาสังคมมนุษย์ รัฐบาลจะปรับปรุงบูรณาการการกู้ยืมเงินเพื่อการศึกษาจะดูที่ว่าไอ้ที่เป็นหนี้อยู่แล้วเดิมจะทำยังไงจะจัดสรรยังไงจะแก้ปัญหายังไงหนี้เดิมอ่ะมันผมว่ามัน ปล่อยหนี้ศูนย์ก็ไม่ได้แล้วจะทำยังไงอ่ะนะไอ้ใหม่นี่ก็หาเม็ดเงินตรงนี้มาโปะให้เพื่อจะกู้ใหม่ได้ปีการศึกษาต่อไปก็ปรับปรุงทั้งระบบนะครับปรับปรุงระบบการกู้ยืมให้มีประสิทธิภาพเปิดโอกาสผู้ยากจนด้วยโอกาสไม่ใช่คนใกล้ก็ได้ไปรวยก็เอาอีกแนวนะต่อไปลงโทษถึงพ่อน่ะ ถ้าพ่อรวยมีรายได้เกินแล้วมาขอกู้เนี่ยผมว่าพ่อน่ะผิด เร่งส่งเสริมอาชีวศึกษาวันนี้ไม่ค่อยมีคนไปเรียนอาชีวศึกษาทำยังไงเขาจะไปเรียนสายวิชาชีพจะได้ผลิตคนออกมาเป็นช่างเชื่อมช่างออกช่างอุตสาหกรรมไม่ใช่ไปชักอีดาบตีกันอยู่ทุกวันอยู่นี้ไม่ได้นะจะเชื่อมโยงกันยังไงให้เขา10 คณะไอ้บางคณะก็เรียนไปได้ไงก็ผ่านได้ผ่านบางคณะที่แย่ๆไม่ได้ ก็ได้คนแย่ๆมาเพราะถูกเพื่อนคัดไปหมดแล้วนะมาเรียนในคณะแย่ๆมันก็ไปไม่ได้กว่าจะจบก็ล่องแรงไปก็ใช้ประโยชน์ไม่ได้เนี่ยลงรายละเอียดลึกซึ้งด้วยนะครับทุกส่วน เพราะฉะนั้นถ้าเราเรียนรู้ภาษาต่างประเทศรู้เรียนรู้วัฒนธรรมประเทศเพื่อนบ้าน ประเทศของเราไม่ใช่ไปเมืองนอกแล้วก็ไปเขียนประวัติศาสตร์ชาติไทยไม่ได้เลยนะผมได้รับทราบว่าเวลาไปสอบต่างประเทศเนี่ยไปเรียนต่างประเทศนอกจากภาษาอังกฤษนอกจากภาษาต่างชาติแล้วเขาให้เขียนประวัติศาสตร์ชาติของตัวเองเขียนไม่ได้ วันนี้ผมสั่งศึกษาไปแล้วเป็นย่อมา ชาติไทยมีกี่ยุคกี่สมัยมีแต่ละปีนะกรุงศรีอยุธยามีเท่าไหร่ของราชกี่ปีมีกี่ราชวงศ์มันต้องเล่าให้เขาฟังได้นะไอ้หัวเป็นยังไงสถาบันชาติเป็นยังไงศิลปวัฒนธรรมเป็นยังไงเขียนภาษาไทยยังไม่ได้เลย นะเขียนได้หน้าดิครึ่งหน้ายังไม่จบเลยนะประวัติศาสตร์ชาติไทยคนไปสอบอายเขาไหมฮะ ไอ้บางประเทศเกิดมากี่สิบปีเขียนเป็น 3-4 หน้าเขาภูมิใจเขาไงมันต้องสร้างความภาคภูมิใจให้คนไทยที่ไปต่างประเทศด้วยนะครับ นะ เมื่อพูดถึงการปฏิรูปการศึกษาเนี่ยคุณภาพครูเป็นสิ่งสำคัญวันนี้ก็มี2อย่างการใช้ไอทีเข้าไปเพิ่มเติมไม่ใช่ไปดูถูกครู บางครั้งครูไม่พอบางครั้งครูก็ไกลนะอยู่บนเขาบนต่างๆอันเสียสละนะครับเราก็จะใช้ไอทีก็ต้องไปปรับปรุงที่ว่าไอ้ Wi-Fi มันถึงหรือยังการใช้ทีวีดาวเทียมทำได้ไหมนะ การให้การบริการการเชื่อมโยงให้ตรงต่อภูมิภาคแต่ละภาคภาษามันได้ไหมอะไรทำนองเนี่ยอันที่ผ่านมาของเป็นโครงการแบบที่หัวนะครับ
และนี่คือการแถลงนโยบายด้านที่ 4 ต่อสภานิติบัญญัติแห่งชาติเมื่อวันศุกร์ที่ 12 กันยายน พุทธศักราช 2557 นะครับที่รัฐบาลได้แถลงเอาไว้ วันนี้เราจะพูดคุยกับทางด้านของคุณสมบูรณ์ดีเสมอนะครับผู้อำนวยการสำนักงานพระพุทธศาสนาจังหวัดสุโขทัยเกี่ยวกับเรื่องของการทนุบำรุงพระพุทธศาสนา ศิลปะและวัฒนธรรมในพื้นที่จังหวัดสุโขทัยครับสวัสดีครับท่านครับ
อะไรครับ
พูดถึงเรื่องของนโยบายของรัฐบาลนะครับเรื่องการทนุบำรุงอุปถัมภ์พระพุทธศาสนาในพื้นที่ของเราเป็นยังไงบ้างครับ
ครับ ในส่วนของการทนุบำรุงพระพุทธศาสนาในจังหวัดสุโขทัยนะครับ ภายใต้การนำของคณะสงฆ์นะฮะโดยพระเดชพระคุณพระราชวิมลเมธีนะครับเจ้าคณะจังหวัดสุโขทัยนะครับท่านก็ให้การสนับสนุนและก็ส่งเสริมอยู่ตลอดเวลานะครับ ในการทนุบำรุงพระพุทธศาสนานั้นนะครับจำเป็นที่จะต้องอาศัยความร่วมมือทุกส่วน ทุกส่วนนะครับมาร่วมกันนะครับจะเป็นฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนั้นคงจะทำสิ่งต่างๆเหล่านี้ไม่ประสบความสำเร็จแน่นอนนะครับจะต้องอาศัยความร่วมมือทุกๆส่วนไม่ว่าจะเป็นภาครัฐก็ตามภาคประชาชนก็ตามหรือภาคคณะสงฆ์ก็ตามนะครับ
ครับแล้วในจังหวัดสุโขทัยเองเนี่ยมีโครงการหรือว่าการสนับสนุนทนุบำรุงพระพุทธศาสนายังไงบ้างฮะ
ครับในส่วนนี้นะครับอันดับแรกนะครับในเรื่องของทนุบำรุงพุทธศาสนาเนี่ยสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาตินะครับโดยภายใต้การนำของท่านพนมสรศิลป์นะครับผู้อำนวยการสำนักงานพุทธศาสนาแห่งชาติก็ได้จัดสรรงบประมาณนะครับเป็นการงบประมาณอุดหนุนบูรณวัดให้เป็นประจำทุกปีนะครับ เพื่อที่จะบูรณะปฏิสังขรณ์วัดที่ชำรุดหรือทรุดโทรมนะครับเพื่อให้กลับคืนสภาพมาสู่ปกตินะครับได้มากบ้างมากบ้างน้อยบ้างแล้วแต่ปีงบประมาณของรัฐในแต่ละปีครับในส่วนของ ด้านจิตใจนะครับในส่วนด้านจิตใจนั้นเจ้าประคุณสมเด็จพระมหารัชมังคลาจารย์สมเด็จวัดปากน้ำนะครับท่านเป็น ผู้ปฏิบัติหน้าที่สมเด็จพระสังฆราชในปัจจุบันนะครับท่านก็ มีแนวคิดที่จะเสริมสร้างความสามัคคีให้เกิดขึ้นกับประชาชนเพื่อสนองนโยบายของคสช.นะครับแล้วก็ขณะเดียวกันนะครับท่านผู้ว่าราชการจังหวัดสุโขทัยท่านก็ให้การสนับสนุนโครงการนี้โครงการนี้ก็คือโครงการเสริมสร้างสมานฉันท์สร้างความปรองดองนะครับโดยใช้หลักธรรมทางพระพุทธศาสนาหรือเราเรียกกันสั้นๆว่าโครงการหมู่บ้านรักษาศีลห้านะครับขณะนี้ในส่วนของจังหวัดสุโขทัยเนี่ยเราได้มีการดำเนินการนี้อย่างทั่วถึงทุกอำเภอนะครับโดยได้รับความร่วมมือจากท่านนายอำเภอทุกอำเภอ
ครับ
นะครับแล้วก็ภาค องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นทุกส่วนนะครับถ้าท่านเข้ามาในเขตพื้นที่จังหวัดสุโขทัยท่านเห็นว่ามีป้ายประชาสัมพันธ์ทั่วไปนะครับในส่วนองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นก็ตามวัดทุกวัดนะครับจะมีป้ายสนับสนุนโครงการนี้เต็มไปหมดนะครับในจังหวัดสุโขทัยนะครับในส่วนที่การดำเนินงานขณะนี้นะครับเราก็ได้มีการเปิดตัวไปแล้วในระดับจังหวัดนะครับได้มีการเปิดตัวในระดับจังหวัดไปแล้วแล้วก็ระดับอำเภอแล้วก็เปิดตัวที่อำเภอทุ่งเสลี่ยมนะครับทุ่งเสลี่ยมแล้วก็ในระดับหมู่บ้านระดับตำบลแล้วก็เปิดตัวที่ วัดหนองป่าตอสามัคคีธรรมที่อำเภอสวรรคโลกนะครับแล้วก็ที่วัดกงไกรลาดที่อำเภอกงไกรลาดนะครับจังหวัด สุโขทัยเรานะครับระดับตำบลนะครับและขณะนี้เนี่ยเราคณะทีมทำงานของระดับจังหวัดเนี่ยได้โดยภายใต้การนำของท่านรองรัชกิจสถิรานนท์ท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดเนี่ยท่านก็ไป
ครับ
ร่วมในการเปิดโครงการนะครับเพื่อชี้แจงทำความเข้าใจ แนวทางการดำเนินงานของโครงการหมู่บ้านรักษาศีลห้าเนี่ยให้ทางระดับอำเภอได้รับทราบนะระดับอำเภอระดับตำบลและระดับหมู่บ้านนะครับซึ่งเราดำเนินการเสร็จแล้วทั้ง9อำเภอเมื่อประมาณเดือนสิงหาคมนะครับในช่วงเดือนกันยายน ตุลาคมและก็พฤศจิกายนนี้เรากำลังคืบคลานเข้าไปขับเคลื่อน โดยขอความร่วมมือจากโรงเรียนมัธยมศึกษานะครับ ในแต่ละอำเภอซึ่งเป็นโรงเรียนประจำอำเภอทุกอำเภอเนี่ยขณะนี้เราดำเนินการไปแล้วเนี่ย3อำเภอนะครับแล้วก็เราก็จะอีก6อำเภอเราจะดำเนินการให้แล้วเสร็จภายในเดือนพฤศจิกายนนี้ครับ
นี่คือโครงการในภาพรวมของจังหวัดสุโขทัยนะฮะ
ครับครับ
ที่มีการส่งเสริมแล้วก็สนับสนุนในการดูแลพระพุทธศาสนา และทราบมาว่าสถานที่แห่งนี้นะครับวัด มหาธาตุก็คือจัดกิจกรรมทางพระพุทธศาสนาด้วยนะฮะ
ครับ อ๋ออันนี้นะครับในปี11เนี่ยครับเราจะมีการจัดกิจกรรมทางพระพุทธศาสนาอยู่3วันด้วยกัน
ครับ
นะครับคือวันมาฆบูชานะครับวันวิสาขบูชาและก็วันอาสาฬหบูชานะครับเราจะจัดกิจกรรมเวียนเทียนนะครับที่วัดมหาธาตุแห่งนี้นะครับเพื่อย้อนยุคย้อนอดีตไปนะครับให้เกิดความรู้สึกว่าเราอยู่ในเมืองพระพุทธศาสนานะครับเพราะสุโขทัยนี้ได้ชื่อว่าเป็นเมือง กำเนิดหรือต้นกำเนิดของพระพุทธศาสนาของประเทศไทย
ครับ
นะครับเราจะจัดที่นี่ มา2 ปี 3 ปีแล้วนะครับประมาณ 2-3 ปีแล้วขณะนี้เราจัดที่นี่นะครับประชาชนทั้งชาวไทยและต่างประเทศเนี่ยจะให้ความสำคัญแล้วก็มาร่วมเวียนเทียนกันจำนวนมากครับ
การจัดกิจกรรมทางพระพุทธศาสนาที่อุทยานประวัติศาสตร์สุโขทัยได้รับความสนใจจากนักท่องเที่ยวเป็นยังไงบ้างฮะ
อ๋อ ตอนในปีแรกที่เริ่มจัดครั้งแรกในวันมาฆบูชานะครับก็มีประชาชนมาร่วมประมาณสัก100-200 คนนะคือเป็นการเปิดตัวนะครับหลังจากนั้นมาพอวันวิสาขบูชาวันอาสาฬหบูชาเนี่ยเราประชาสัมพันธ์บ้างนะครับแล้วก็ทางวิทยุกระจายเสียงบ้างอะไรบ้างเนี่ยก็ทำให้ประชาชนเพิ่มขึ้นนะครับบริเวณเนี้ยเต็มไปหมดเลยนะครับเต็มไปหมดเลยนะฮะ
ครับ ครับ มีนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติให้ความสนใจไหมฮะ
มี ครับให้ความสนใจมากครับแล้วก็ร่วมเวียนเทียนกับพวกเราด้วยครับ
ครับผม แนวทางท่านคาดว่าน่าจะมีการส่งเสริมด้านไหนเพิ่มเติมอีกไหมฮะเกี่ยวกับเรื่องของพระพุทธศาสนา
ขณะนี้นะครับทางคณะสงฆ์จังหวัดสุโขทัยกับท่านผู้ว่าราชการจังหวัดสุโขทัยเนี่ยท่านปิติแก้วสลับศรีเนี่ยก็ให้นโยบายในเรื่องของการจัดสร้างพุทธมณฑลจังหวัด
ครับ
นะครับขณะนี้เราได้ ดำเนินการ ก่อสร้างองค์พระประธานพุทธมณฑลนะครับเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเป็นพระพุทธรูปปางลีลาสมัยสุโขทัยนะครับซึ่งมีความสูงประมาณ9 เมตรนะครับแล้วเราก็จะนำมาประดิษฐานที่ฐานองค์พระที่ขณะนี้กำลังตอกเสาเข็มก่อสร้างอยู่นะครับก็คาดว่าจะเสร็จสิ้นประมาณกลางเดือนมีนาคมหลังจากนั้นเราก็จะอัญเชิญพระพุทธรูปนะครับที่หล่อไว้ที่โรงหล่อที่นครปฐมนะครับมาประดิษฐานนะครับเราก็จะจัดกิจกรรม ในเรื่องของการพิธีพุทธาภิเษกการเบิกพระเนตรนะครับประมาณเดือนเมษายนซึ่งขณะนี้เราได้เตรียมการไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับวันที่ 18 พฤศจิกายนนี้เราจะมีการประชุมคณะกรรมการเพื่อดำเนินการในเรื่องนี้ครับ
และนี่คือการดำเนินกิจกรรมในพื้นที่จังหวัดสุโขทัยนะครับในการทนุบำรุงพระพุทธศาสนาจากสำนักงานพระพุทธศาสนาจังหวัดสุโขทัยครับเดี๋ยวช่วงหน้าเราไปติดตามในส่วนของศิลปะและวัฒนธรรมกันครับ กลับมาติดตามแนวทางการดำเนินงานตามยุทธศาสตร์ด้านศิลปะและวัฒนธรรมของจังหวัดสุโขทัยนะครับตอนนี้เราอยู่กับท่านวัฒนธรรมจังหวัดสุโขทัยท่านสมศักดิ์ลิขสิทธิ์สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับครับสวัสดีครับผมสมศักดิ์ลิขสิทธิ์ครับวัฒนธรรมจังหวัดสุโขทัยครับ
ในส่วนของพื้นที่จังหวัดสุโขทัยครับเรามียุทธศาสตร์ในการอนุรักษ์และก็ฟื้นฟูวัฒนธรรมยังไงบ้างครับ
ครับก่อนจะพูดถึงเรื่องยุทธศาสตร์นะเรามาพูดถึงคำว่าวิสัยทัศน์ของจังหวัดสุโขทัยเพื่อที่จะเอาวิสัยทัศน์นั้นมาจับเป็นยุทธศาสตร์ของจังหวัดนะครับจังหวัดสุโขทัยตั้งวิสัยทัศน์ว่าสุโขทัยเมืองมรดกโลกท่องเที่ยวประทับใจนะครับแล้วก็กลับไปดูว่าเมืองมรดกโลกคืออะไร
ครับ
นะครับเมืองมรดกโลกก็คืออุทยานประวัติศาสตร์ศรีสัชนาลัยอุทยานประวัติศาสตร์สุโขทัยและก็กำแพงเพชรด้วยกันนะครับเมื่อเรากำหนดวิสัยทัศน์อย่างนี้แล้วนะครับจังหวัดก็กำหนดยุทธศาสตร์ในการพัฒนาสิ่งเหล่านี้นะครับเป็น2ยุทธศาสตร์ด้วยกันนะครับยุทธศาสตร์แรกคือยุทธศาสตร์การทำนุบำรุงโบราณสถานนะครับในเขตอุทยานประวัติศาสตร์ทั้งสองแห่งของจังหวัดสุโขทัยเรานะครับและอีกยุทธศาสตร์หนึ่งก็คือการทำนุบำรุงขนบธรรมเนียมประเพณีและวัฒนธรรมของสุโขทัยนะครับให้ปรากฏเด่นชัดเพื่อจะได้เป็นแหล่งท่องเที่ยวทางวัฒนธรรมเสริมสร้างรายได้ให้คนในท้องถิ่นแล้วก็เป็นเอกลักษณ์เป็นอัตลักษณ์หนึ่งของประเทศไทยเราครับ
ครับมีแนวทางการอนุรักษ์แล้วก็ฟื้นฟูวัฒนธรรมของเรายังไงบ้างฮะ
ครับในจังหวัดสุโขทัยเราโชคดีเรามีหน่วยงานของกรมศิลปากรนะครับที่อยู่ในพื้นที่นะครับกรมศิลปากรและมีหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้ามาดำเนินงานก็อปทนะครับก็เข้ามาร่วมด้วยช่วยกันนะครับในปีที่แล้วนะครับเรามีแผนพัฒนาเรียกว่าแผนพัฒนาสุโขทัยศรีสัชนาลัยกำแพงเพชรแบบยั่งยืนนะครับเราทางราชการได้จัดสรรงบประมาณอุดหนุนประมาณ700กว่าล้านบาทเมื่อปีที่แล้วนะครับบริเวณจัดทำก็ทำในอุทยานของสุโขทัยเรานะครับฟื้นบูรณะสิ่งที่มันค่อนข้างจะชำรุดโทรมไปนะครับให้กลับดีขึ้นนะครับแล้วก็ประชาสัมพันธ์เชิญชวนประชาชนต่างๆเหล่านี้นะครับถือว่าเป็นยุทธศาสตร์สำคัญของจังหวัดนะครับ
เป็นคนสุโขทัย ไกลจากกรุงเทพ400 กิโลสุโขทัยไม่ใหญ่ไม่โตแม้โอ้โหมีแต่ของดีๆฉันเป็นลูกพ่อขุนรามชามสังคโลกนั้นก็พอมีพิพิธภัณฑ์ของเก่านานปีประเพณีงานลอยกระทง เป่าเทียนเล่นไฟ พุตะไลใครเห็นก็งง เสียงดังมีพลังขึ้นโด่งพอแตกโป่งโค้งลงตกดิน ท่องเที่ยวเมืองสุโขทัย ได้เรียนรู้ที่อยู่ที่กิน
ในพื้นที่สุโขทัยเองเนี่ยภาษามีความหลากหลายทางด้านภาษาไหมฮะ
สุโขทัยบรรยาย
จริงๆแล้วสุโขทัยเราพูดถึงความหลากหลายก็ดูที่กลุ่มชาติพันธุ์ของสุโขทัยนะเรามีกลุ่มชาติพันธุ์ใหญ่ๆนะครับเพราะน่าจะแบ่งออกเป็นสัก3ส่วนนะครับส่วนแรกก็เป็นภาษาดั้งเดิมภาษาดั้งเดิมคือภาษาสุโขทัยนะครับที่มีพูดกันประมาณสัก7อำเภอนะครับก็ยังใช้ภาษาสุโขทัยนะครับก็เนอๆแล้วแปลกๆแล้วนะครับไพเราะนะครับไปเก้ยไปไกลอะไรต่างๆเหล่านี้นะครับและภาษาที่เป็นอีกส่วนนึงคือภาษาทางเหนือนะครับก็มี2อำเภอที่มีศิลปวัฒนธรรมประเพณีทางเหนือนะทั้งทุ่งเสลี่ยมแล้วก็ที่ศรีชนาลัยนะครับแล้วก็อีกภาษาหนึ่งน่าจะเป็นภาษาทางอีสานซึ่งก็เป็นถือเป็นภาษาถิ่นหนึ่งอยู่ที่อำเภอ
ครับ
คีรีมาศแล้วก็อำเภอบ้านนาลานหอยนะครับก็ทั้ง3ส่วน4ส่วนนี้ก็สามารถผสมกลมกลืนกันได้อย่างดีนะครับในภารกิจต่างๆนะครับ
ครับมีการส่งเสริมหรือว่าอนุรักษ์เรื่องภาษานี้ไว้ไหมฮะ
ครับเรื่องภาษาถิ่นสุโขทัยนี้เป็นนโยบายของจังหวัดเราจะให้คงภาษาสุโขทัยไว้นะครับให้คงภาษาสุโขทัยไว้ในบ้านเมืองเนื่องจากว่า ก็ในประเทศไทยก็คงไม่มีกี่จังหวัดที่พูดภาษานี้นะครับหลักๆก็คือภาษาคนสุโขทัยพูดภาษาสุโขทัยนี่เองนะครับตามฐานภาษาต่างๆครูบาอาจารย์ก็จะ ให้เด็กได้พูดภาษาท้องถิ่นกันในสถานศึกษาในโรงเรียนนอกห้องเรียนนะครับก็จะมีการพูดภาษากันในภาษากลางแล้วก็ใช้ภาษาในการเรียนรู้นะครับแล้วก็กิจกรรมต่างๆที่จัดขึ้นในวันลอยกระทงเผาเทียนไฟเอ่ยเทศกาลต่างๆเอ่ยแล้วก็ใช้การแสดงต่างๆแล้วก็ใช้ภาษาของพ่อคุณเรานะครับพยายามส่งเสริมให้เราได้พูดได้ใช้ภาษาถิ่นโดยไม่เคอะเขินบางคนจะเคอะเขินว่าเอ๊ะพูดภาษาสุโขทัยแล้วมันบ้านนอกหรือเปล่าเราพยายามว่าพูดสุโขทัยไม่บ้านนอกแต่พูดภาษาสุโขทัยรักสุโขทัย
ครับ
นะครับ
เห็นมีเสน่ห์แล้วก็มีการนำไปเล่าต่อกันเป็นมุกสนุกสนานแต่จริงๆแล้วเป็นความน่ารักของภาษานะฮะ
ครับใช่ครับ
ให้ท่านได้ลองเล่านิดนึงได้ไหมฮะ เรื่องภาษาสุโขทัยที่พอไปคุยกับคนภาคอื่นคนที่อื่นแล้วอาจจะมีความเข้าใจที่สับสนกัน
ครับ อ้าวลูก เอาเสือ ไปป่าเจอเสือ พอมาบ้านเอาเสือมาปูให้คนนั่งหน่อยนะครับระหว่างเสือกับเสือเนี่ยมันแปลถ้ากลางกรุงว่าเสือนี่คือเสือที่กัดได้แต่ในสุโขทัยเสือนี่คือ ที่ปูนั่ง นะไปบ้านจะเจอเสือ คนภาคกลางเสือเสือก็คือเสือที่จะกัดคนใช่ไหมฮะ
ครับ
มันก็สับกันอย่างเงี้ยมันก็ดูว่าดูแปลกๆดีดูเพราะดีนะครับไปไหนมาเล่า ไปบันโกมาเอ้งเนี่ยนะครับไปเอ้งนี่นะครับนะ ไปมอไปด้วยกันมอเนี่ยนะครับไปด้วยกันไหมไปด้วยกันมออย่างเงี้ยนะครับนะครับครับก็มีหลายๆอย่างที่ดูแล้วที่ฟังแล้วก็สนุกสนานดีนะครับผม
ครับนี่คือเสน่ห์ของเรื่องของภาษาถิ่นที่จังหวัดสุโขทัยนะครับซึ่งเรียกได้ว่าอาจจะมีอัตลักษณ์แล้วก็มีความเฉพาะถิ่นที่นี่ถ้ามาคุยเนี่ยอาจจะต้องมีการศึกษาเรื่องภาษามาก่อน
ครับ ครับก็ฟังแล้วก็เดี๋ยวก็จะคุ้นชินไปนะครับผมครับ
ครับผมในด้านอื่นๆครับของทางด้านศิลปะวัฒนธรรมในพื้นที่เนี่ยมีด้านไหนที่ท่านต้องการที่จะเร่งสนับสนุนแล้วก็ส่งเสริมเพิ่มเติมไหมฮะ
ครับเรื่องขนบธรรมเนียมประเพณีก็เรื่องความเป็นชาติความเป็นเอกลักษณ์ของสุโขทัยนะครับเนาะเราคงจะต้องทำรงรักษาไว้นะครับเช่นอย่างเมื่อกี้เรื่องภาษานะครับก็เป็นส่วนหนึ่งที่เราจะที่โชว์ต่างบ้านต่างเมืองเราได้ขนบประเพณีสำคัญที่เรายึดถือกันมาครับงานกระทงลอยกระทงเผาเทียนไฟนะครับที่เราสืบทอดกันมาแล้วก็เป็นสมบัติเดี๋ยวนี้เป็นสมบัติล้ำค่าของคนสุโขทัยที่ต้องร่วมกันรักษานะครับสร้างให้มันเป็นลักษณะเป็นสมบัติของคนสุโขทัยที่สืบต่อไปนะครับแล้วประเด็นสำคัญคือวิถีชีวิตของคนสุโขทัย อย่าลืมว่าเราเป็นเมืองสุโขทัยเป็นเมืองราชสีแห่งแรกนะครับวิถีชีวิตต่างๆน่าจะตกทอดสืบทอดมานะครับเช่น เรื่องการกินกันอยู่การประหยัดการอดออมต่างๆให้สอดคล้องกับเศรษฐกิจพอเพียงของพระเจ้าอยู่หัวนะครับคนสุโขทัยดั้งเดิมก็ปลูกผักปลูกหญ้าปลูกอยู่บ้านหาปลาในน้ำมีปลาในน้ำมีข้าวนะครับเราพึ่งพาเศรษฐกิจพอเพียงตลอดนี่จังหวัดสุโขทัยโดยท่านผู้ว่าการจังหวัดสุโขทัยท่านปิติแก้วศักดิ์ศรีท่านก็จะยึดนโยบายนี้เศรษฐกิจพอเพียงให้คนสุโขทัยสืบทอดวิถีชีวิตดั้งเดิมนะครับ
ครับถือว่าจังหวัดสุโขทัยเองเนี่ยก็มีรากเหง้าหรือว่าพื้นฐานประเพณีที่มาตั้งแต่ยุคเริ่มกรุงสุโขทัยเลย
ครับ
แบบนี้เนี่ยเรามีการปลูกฝังให้เด็กเยาวชนนักเรียนนักศึกษาเนี่ยมีการรักและหวงแหนในวัฒนธรรมของเรายังไงบ้างฮะ
ครับ สถานศึกษาหลายๆแห่งนะครับผมว่าเกือบทุกแห่งจะมีหลักสูตรท้องถิ่นนะครับซึ่งครูผู้ปกครองนักเรียนผู้นำในพื้นที่ต่างๆจะได้มาประชุมตกลงว่าในท้องถิ่นของเราเนี่ยนะครับเราจะมีหลักสูตรเรียนรู้เกี่ยวกับท้องถิ่นของเรายังไงนะครับแล้วก็เอาหลักสูตรเนื้อหาเนี่ยใส่ลงไปในบทเรียนให้เด็กได้เรียนหนังสือกันให้ได้เรียนกันนะครับเด็กได้เรียนแล้วก็เด็กก็ปฏิบัติเด็กก็จะมีความรู้ว่าในท้องถิ่นของตัวเองนั้นมีขนบธรรมเนียมประเพณีอะไรซึ่งแต่ละท้องถิ่นก็จะมีการเรียนรู้นะครับก็ถือว่าเป็นการปลูกฝังตั้งแต่เด็กๆในเรื่องการรักบ้านรักเมืองนะครับและขนบธรรมเนียมประเพณีนะครับ
อย่างวันที่ลงสถานที่ถ่ายทำนะครับเราจะเห็นได้ว่ามีนักท่องเที่ยวไม่เฉพาะชาวไทยเท่านั้นมีชาวต่างชาติเดินทางเข้ามาท่องเที่ยวในพื้นที่สุโขทัยด้วยทางด้านวัฒนธรรมเองเนี่ยมีการรองรับ การเดินทางมาท่องเที่ยวของชาวต่างชาติไว้ยังไงบ้างฮะ
ครับเรื่องนี้ก็เราคงจะทำในมิติของการต้อนรับนักท่องเที่ยวนะครับความมีน้ำใสใจจริงความเอื้ออาทรต่อนักท่องเที่ยวที่มานะครับตลอดจงเราให้ความสะดวกสบายนะครับเราพยายามฝึกเราพยายามเน้นให้ข้าราชการของเราหรือประชาชนทั่วไปนะครับได้เรียนรู้ภาษาอังกฤษนะครับพอที่จะแนะนำ นักท่องเที่ยวต่างๆให้ได้นะครับแล้วสิ่งสำคัญคือความมีน้ำใจไมตรีนี่เรื่องสำคัญนะครับเราเจอนักท่องเที่ยวเราต้องแสดงว่าเราเป็นเจ้าของบ้านที่ดีนะครับเป็นเจ้าของบ้านที่ดีต้อนรับแขกด้วยน้ำใจไมตรีที่ดีนะครับมีความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่นักท่องเที่ยวมาแล้วมีความปลอดภัย นะครับอันนี้เป็นเรื่องสำคัญที่ทางสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดเองนะครับแล้วก็ทางศูนย์การต่างๆก็ให้ความสำคัญในเรื่องนี้นะครับเราถือว่าผู้มาท่องเที่ยวในสุโขทัยคือผู้มีอุปการะคุณของเรา นะครับ
ครับผมครบถ้วนนะครับด้านศิลปะและวัฒนธรรมในพื้นที่จังหวัดสุโขทัยวันนี้ขอบพระคุณครับ
ครับครับ
และนี่คือการดำเนินการด้านยุทธศาสตร์นะครับในส่วนของการทนุบำรุงพระพุทธศาสนาและศิลปะวัฒนธรรมในพื้นที่ของจังหวัดสุโขทัยนะครับซึ่งเดี๋ยวช่วงท้ายนี้นะครับเราจะพาเที่ยวชมอุทยานประวัติศาสตร์สุโขทัยเมืองเก่าของที่นี่มีดีอย่างไรเราลากันไปตรงนี้เลยนะครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
เป็นคนสุโขทัย ไกลจากกรุงเทพ400 กิโลสุโขทัยไม่ใหญ่ไม่โตแม้โอ้โหมีแต่ของดีๆฉันเป็นลูกพ่อขุนรามชามสังคโลกนั้นก็พอมีพิพิธภัณฑ์ของเก่านานปีประเพณีงานลอยกระทง เป่าเทียนเล่นไฟ พุตะไลใครเห็นก็งงเสียงดังมีพลังขึ้นโด